ยิ้มหยอด
ทีละหลายเหรียญก็ได้แม่จะทำบินล่วงแล้ว
เอาให้น้องมั่งกันได้ลูกบ้าง
นี่ ยอด อืม อ่ะทุกค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดใหญ่นะครับ จังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันก่อนนะครับ อ้าวน้องล้ม
โอ้ยลูกน้องล้ม เอาคนเก่งคนเก่งโอ้เก่ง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 
เราเข้ามาใน วิหารหลวงพ่อโตแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็น อุโบสถเก่านะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นี่มีพระยืน อะไรพระ อัฏฐารส องค์ใหญ่มาก อ้าวน้องหยอดตู้ทำบุญ
อ่ะ อ่ะแบ่งกับน้อง
ยิ้มหยอดตู้ ยิ้มหยอด
ทีละหลายเหรียญก็ได้แม่จะทำบินล่วงแล้ว
เอาให้น้องมั่งกันได้ลูก น้องหยอด น้องหยอดบ้าง
นี่ ยอด อืม อ่ะทุกค่ะ
ถู เจออะไรอ่ะ
อีกัวน่า
ไหน
อีกัวน่า
กิ้งก่า
อีกาตัวปลอมใช่ไหม
ไหน ตัวจริงเลยแล้วนี่ไปแล้วไปแล้ว เข้าไปไหว้พระนะครับพ่อพุทธชินราช
ก่อนนะคะ
ตอนนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับแล้ว วิ่งแล้วกลับบ้านกันแล้วนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไม่ดูอ่ะ
ไปแล้วได้กินไอติมกันไป
หัวโขกไปแล้ว ไปสิ